ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระลีลากรุวัดการ้อง จังหวัดสุพรรณบุรี พระปางลีลากุหนึ่ง ที่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยนัก ก็คือ พระลีลากรุวัดการ้อง ซึ่งเป็นวัดร้างเล็กๆ ตั้งอยู่ที่ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง องค์พระเจดีย์เป็นแบบเจดีย์สมัยอยุธยายุคต้นๆ แต่เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดแร้ง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจึงเรียกกันเช่นนั้น ก็อาจจะเป็นวัดที่รกร้างห่างไกล และคงเคยมีนกแร้งไปอาศัยอยู่ ต่อมาชาวบ้านได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดการ้อง ที่วัดแห่งนี้ก็มีคนได้เข้าไปขุดหาสมบัติและพระเครื่องกัน พระที่พบโดยส่วนใหญ่จะเป็นพระเครื่องเนื้อชินเงิน และเป็นพระปางลีลา มีผิวปลอดจับขาวเกือบทั้งองค์ บางองค์ก็มีสนิมผุระเบิดบ้าง เป็นบางจุดตามอายุไข พระที่ขุดค้นพบนั้นมีอยู่ด้วยกันสามพิมพ์คือ พิมพ์ใหญ่พบน้อย พิมพ์บัวตูม และพิมพ์บัวบาน พระกุวัดการ้องเป็นพระปางลีลาที่มีเอกลักษณ์ตามแบบพระลีลาของสุพรรณบุรี เช่นเดียวกับกุของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดชุมนุมสงฆ์ อ่อนช้อยอย่างนางละเวง ซึ่งเป็นศิลปะเฉพาะของปางลีลาของสุพรรณบุรี ที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยยุคปลายของกรุงสุโขทัยและตอนต้นของอยุธยา ซึ่งเป็นศิลปะสกุลช่างของสุพรรณ โดยเฉพาะรายละเอียดแสดงเป็นเส้นสายเรียวบาง ช่วงขาจะเรียวยาวกว่าปกติ องค์พระโยไปด้านหน้าเล็กน้อย แสดงอาการเคลื่อนไหวไปด้านหน้า ประทับอยู่บนดอกบัว ซึ่งจะมาเป็นชื่อของพิมพ์พระ เช่น พิมพ์บัวตูม ดอกบัวที่ฐาน ก็จะมีลักษณะเป็นรูปดอกบัวตูมทุกดอก ส่วนบางพิมพ์ก็จะเป็นดอกบัวบานทั้งหมด ก็จะเรียกกันว่าพิมพ์ดอกบัวบาน ส่วนอีกพิมพ์หนึ่ง จะพบ จำนวนน้อยองค์ องค์พระจะใหญ่กว่าพิมพ์อื่นๆ องค์พระจะดูล่ำสันและไม่พลิ้วไหว แบบอีกสองพิมพ์ข้างต้น ก็จะเรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่ พระพิมพ์บัวตูม ความอ่อนช้อย พลิ้วไหว จะมากกว่าพิมพ์อื่นๆ และได้รับความนิยมมากกว่า พระลีลากุวัดการ้อง พุทธาคม เด่นทางด้าน อยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาด ในสมัยก่อนผู้ที่บูชาติดตัว มีประสบการณ์ต่างๆ ทางด้านนี้มากมาย และต่างก็หวงแหนกันมาก ปัจจุบันก็มีพระปลอมเลียนแบบ อยู่มากมายเหมือนกัน แต่ทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ พอแยกแยะออกได้ ไม่ยากนัก ให้สังเกตที่พิมพ์ และผิว ของพระกุวัดการ้อง และอีกอย่างหนึ่งให้สังเกตที่ผิวของประหลอดให้ดี พระกุวัดการ้อง แม้มีผิวประหลอดจะจับขาวเกือบทั้งองค์ก็จริง แต่จะขาวซีดๆไม่แวววาว แสดงถึงอายุการสร้างผ่านกาลเวลาของพระที่สร้างในสมัยต้นๆ กรุงศรีอยุธยา ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review ได้นำมาเล่าเกี่ยวกับพระลีลากุวัดการ้องของจังหวัดสุพรรณบุรี มาให้เพื่อนๆได้ฟัง สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้า คลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ